The match.
ภาพรวมของเกมวันนี้
ถือว่าเป็นเกมแรกของเรานะคะถ้าดูจากสกอร์ก็ถือว่าก็พอใจค่ะเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าวันนี้เราเล่นค่อนข้างยากลำบากเพราะว่า ทีมชาติติมอร์ก็ลงไปรับแบบมันเกินครึ่งสนามค่ะก็ทำให้เรา เล่นยากลำบากนิดนึงแต่ก็ถือว่าเราก็โอเคนะคะในในวิธีการที่น้องๆได้พยายามทำเพียงแต่ยังไม่ได้แม่นอะไรมากมายแค่นั้นเองค่ะ
อาจารย์ครับพูดถึงพิศม้ยนะครับตัวสำรองแล้วก็ลงไปยิงสี่ลูก
ก็ความจริงแล้วน้องเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะเราก็ไม่ค่อยได้เราก็อยากให้เหมือนลงไปสร้างเกมฟิตเนสด้วยนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ที่มีเรื่องมีมีทักษะในการเรื่องของการเข้าทำแล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีรูปร่างที่สูงใหญ่ ก็ถือว่าก็สามารถลงไปแก้ปัญหาในในจังหวะที่เราถูกคู่ต่อสู้รับลึกแล้วก็มันค่อนข้างยากลำบากในการที่จะเจาะเข้าไปเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้เล่นของเราค่อนข้างตัวเล็กนะคะลูกจากกลางลูกคอสจากด้านข้างเข้าไปเนี่ยถ้าเราไม่มีผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่ก็ค่อนข้างลำบากในเรื่องของการเขาทำจากลูกกลางอากาศ